ครับ สวัสดีครับ ทองประเสริฐฟาร์มนะครับ วันนี้ก็มีเวลานะครับ มาทำคลิปสาระดีๆนะครับ เพื่อเป็นแนวทาง เอ่อเป็นข้อมูลการพัฒนาสายพันธุ์นะครับ ไก่นะครับที่ เอฟ ซี นะครับ หรือเกษตรกรทุกท่านชื่นชอบนะครับ ก็ เป็นความรู้นะครับ เป็นแนวทางที่ผมลงมือทำนะครับ แล้วก็เอามาเล่าสู่ เอฟ ซี ให้ฟังเป็นเขาเรียก เป็นตัวอย่างนะครับ ทำตามก็ได้ไม่ทำตามก็ได้ เห็นว่าชอบก็ทำตามนะครับ เห็นว่าไม่ใช่ก็ปล่อยผ่านนะครับ ก็ก่อนอื่นก็โปรโมทนะครับ มี YouTube สองช่องนะครับ ก็คือทองประเสริฐฟาร์มกับทองประเสริฐฟาร์มดำเจาะเกราะพัฒนานะครับทำไว้สองช่องเพราะอะไรครับ ก็เอาไว้สำรองนะครับเผื่อช่องช่องใดช่องหนึ่งปลิวนะครับ ก็จะได้เหลืออีกช่องหนึ่งนะครับ ก็ Facebook ก็ทองประเสริฐฟาร์มนะครับ เบอร์โทรก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง ตองห้าตองสามสี่นะครับ ไอ ดี ไลน์ก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง ตองห้าตองสามสี่นะครับ ไอ ดี ไลน์ก็เบอร์เดียวกับเบอร์โทรนะครับ แล้วก็มี TikTok นะครับ ชื่อทองประเสริฐฟาร์มนะครับ หน้าช่อง TikTok ที่เป็นหน้าโปรไฟล์นะครับ ก็จะมี เขาเรียก มีมีช่องไลน์กลุ่มนะครับ ให้กดเข้าไปได้เลยนะครับ ชื่อทองประเสริฐฟาร์มนะครับ เป็นไลน์สแควร์นะครับ ถ้าเข้าไปแล้วก็ จะได้พูดคุยกันนะครับ เกี่ยวกับ สายพันธุ์นะครับ หรือแบ่งปันสายพันธุ์นะครับ แนวทางคลิป แนวทางของพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ แล้วก็มุมมองในการพัฒนาของผมนะครับ เพราะว่าช่องที่มันเป็นลายสแควร์เนี่ยทองประเสริฐฟาร์มเนี่ยค่อนข้างจะลงรายละเอียดเกี่ยวกับไก่ได้เยอะนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงนะครับ คำว่า ลูกเทียมนะครับ ลูกเทียมนะครับ หรือลูกบุญธรรมนะครับ สำคัญแค่ไหนนะครับ กับการพัฒนาสายพันธุ์นะครับ ลูกเทียมนะครับ กับ การพัฒนาสายพันธุ์นี่สำคัญแค่ไหนนะครับ เรื่องนี้นะครับก็เคยคุยกับพี่คมเพชรมานานแล้วนะครับ เกี่ยวกับการพัฒนา แล้วก็ลูกเทียมลูกบุญธรรมนี่ครับ ลูกบุญธรรมลูกเทียมมันมันสำคัญแค่ไหนนะครับ ผมจะมาให้นิยามแบบนี้นะครับ ความสำคัญลูกแท้ลูกเทียมนะครับ ก็คือ คำว่าลูกแท้นะครับ ก็คือพ่อนี้กับแม่นี้ ผสมพันธุ์กันออกมานะครับ ได้เป็นลูกชุดนี้นะครับ คอกนี้มีคู่เกิดกี่ตัวนะครับ แล้วก็เป็นแนวทางการพัฒนานะครับ ลูกบุญธรรมก็หมายความว่า ก็ พ่อนี้นะครับ อาจจะไม่ใช่แม่นี้ อาจจะเป็นแม่ตัวอื่น หรือ ไม่ใช่ทั้งพ่อไม่ใช่ทั้งแม่นะครับ แล้วก็ นำส่งหรือแบ่งปันกลายเป็นลูกบุญธรรมนะครับ หรือลูก ลูกเทียมนะครับ ความน่ากลัวของมันอยู่ตรงนี้ครับ ความน่ากลัวคือการพัฒนาสายพันธุ์ของ เอฟ ซี หรือ คนที่แบ่งปันสายพันธุ์จากเราไปนะครับ สมมุตินะครับ ถ้าเขาได้นะครับ ตัวเก่งไป จากพ่อ แท้และแม่แท้นะครับ หนึ่งตัวนะครับโอ้เก่งมากเลยนะครับ แล้วเขานะครับ อยากพัฒนาสายพันธุ์ของเราต่อนะครับ แล้วเราจัดลูกเทียมให้เขานะครับ หรือลูกบุญธรรมให้เขานะครับ แต่มันกลายเป็นพ่อแม่เดิมนะครับ ที่ส่งไปให้นะครับ มันก็จะกลายเป็นผสมพันธุ์แบบ inbreed นะครับ แนวทางของ เอฟ ซี ที่แบ่งปันไปก็จะกลายเป็นผสมพันธุ์แบบ inbreed นะครับ inbreed ไม่ได้หมายความว่าผสมพันธุ์แล้วออกมาไม่เก่งนะครับ แต่แนวทางการพัฒนามันจะไม่ชัดเจนนะครับ ท่านอยากทำ line breed แต่ได้ไปทำ inbreed นะครับแน่นอนครับไก่ออกมาไม่ตรงวัตถุประสงค์แน่นอนนะครับเก่งไม่เก่งนี่อีกเรื่องหนึ่งนะครับ แต่มันจะเปลี่ยนแปลงหรือสถานะที่ออกมาเนี่ยมันจะไม่ใช่อย่างที่เราพัฒนานะครับ ถ้าการพัฒนาหรือการผสมพันธุ์ไม่สำคัญนะครับมันคงไม่เกิดการผสมพันธุ์แบบ outbreed inbreed line breed หรือ crossbreed หรอกครับ ผมเชื่อว่าเรื่องนี้สำคัญนะครับแนวทางการพัฒนาถ้าเราอยากเก่งหรืออยากจะเติมสายหรืออยากจะย้อนสายพวกนี้สำคัญหมดนะครับถ้าได้ลูกไม่แท้ลูกไม่เทียมมากิ๊บปีกไม่ชัดเจนใบประวัติไม่ใช่นี่อันตรายมากนะครับ ปวดหัวนะครับ แล้วผลเสียนะครับก็จะย้อนกลับมา ที่ซุ้มที่ฟาร์มของท่านเองนะครับ พอเขานำสายพันธุ์ของเราไปพัฒนาเรื่อยๆนะครับไก่ตัวเล็กลงนะครับ ใจไม่ดีนะครับเกิดจากการพัฒนา การผสมพันธุ์ที่ไม่ชัดเจนทั้งนั้นนะครับหรือชัดเจนก็อาจจะเป็นได้นะครับแต่ไม่ชัดเจนนี่ก็เป็นแนวทางที่น่ากลัวมากนะครับก็ อยากจะให้ข้อคิดนะครับ ถ้าเรานะครับจะแบ่งปันสายพันธุ์จากใครนะครับก็ดูให้แน่ใจเอาที่ท่านชอบ ผมไม่ได้บอกนะครับว่าของใครไม่ดีหรืออะไรนะครับแต่แค่เป็นแนวทางอย่างตัวผมนะครับถ้าจะพัฒนาสายพันธุ์ก็พยายามนะครับ หาที่ชัดเจนที่สุดนะครับไม่ได้หมายความว่าของผมก็ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับไม่มีใครร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกครับเพียงแต่ว่าหาที่ชัดเจนที่สุดนะครับแล้วเราจะได้ไม่ผิดที่เรานะครับไปถึง เอฟ ซี หรือคนที่แบ่งปันสายพันธุ์ไปก็จะได้ไม่ผิดพลาดนะครับอย่างน้อยๆเราก็ ผิดพลาดแบบสุจริตใจนะครับแต่ถ้าท่านรู้อยู่แก่ใจแล้วท่านยังทำนะครับเวลาผิดพลาดมาท่านต้องรับผลกระทบจากท่านรู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วมันไม่ใช่นะครับแล้วท่านบอกว่าใช่ก็ต้องรับความรู้สึกนี้ให้ได้นะครับ มันมันเป็นแนวทางนะครับเกษตรกรทุกท่านนะครับบางคนนะครับ กว่าจะเก็บเงินได้พันห้าสองพันนะครับไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ เงินคนเรามันไม่เท่ากันนะครับถ้า เรา ถ้าเราไม่ชัดเจนแล้วแบ่งปันไปเนี่ยคนที่เขามีเงินน้อยนะครับแล้วเขาตั้งความหวังไว้เขาก็จะเสียความรู้สึกนะครับ ถ้าท่านตั้งใจทำนะครับชัดเจนทางด้านสายพันธุ์แล้วนะครับผิดพลาดประการใดนะครับผมว่า เราทำเกิดเราทำด้วยความตั้งใจนะครับผมว่าไม่เป็นไรหรอกนะครับ เอฟ ซี รับ เอฟ ซี อาจจะเข้าใจนะครับอาจจะเข้าใจนะครับแต่อย่างน้อยๆตัวท่านเองก็บริสุทธิ์ใจนะครับว่าท่านเนี่ย ไม่ได้มีเจตนานะครับแต่มันอาจจะผิดพลาดมาจากทางใดนะครับแต่ท่านมีความตั้งใจแต่ถ้าท่านรู้อยู่แล้วนะครับถ้าท่านแบ่งพันธุ์สายพันธุ์ไปหรือท่านเป็นคนพัฒนาสายพันธุ์แล้วท่านยังทำการผสมพันธุ์ที่ไม่ชัดเจนนะครับแล้วแบ่งปันไปกลายเป็นลูกเทียมลูกไม่แท้บ้างนะครับ เอฟ ซี แบ่งปันไปนะครับผมว่ามันก็เป็นเรื่องที่ไม่สมควรนะครับก็ ผมคุยกับพี่เพชรนะครับ สิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็คือลูกแท้ลูกเทียมนี่แหละครับลูกบุญธรรมนี่แหละครับ เพราะถ้า เอฟ ซี แบ่งจากเราไปเชื่อมั่นเราแล้วแบ่งของเราไปหลายสายพันธุ์ของเราหลายพ่อพันธุ์ของเราหลายสายของเรานะครับแล้วเขาเอาไปทำนะครับมันเกิดออกมาไม่ใช่อย่างที่เขาคิดนะครับ ผมว่ามันเป็นปัญหานะครับทำให้ทั้งเขาทั้งเรานะครับมีความรู้สึกที่ เกิดความไม่เชื่อมั่นนะครับ แล้วสายพันธุ์ของเรานะครับ สิ่งที่เราทำแบบไม่ชัดเจนนะครับ มันจะย้อนกลับมาเราเองนะครับ ก็คือความไม่น่าเชื่อถือ แล้วก็เป็นสายพันธุ์ที่ ไม่น่านำไปพัฒนานะครับ ก็แต่ถ้าเราตั้งใจทำบอกเขาได้ว่ามาจากไหนชัดเจน ผมเองนะครับ ไม่ได้บอกว่าตัวเองดีนะครับ แต่ผมเองนะครับ ผสมนะครับหนึ่งล็อกนะครับ ต่อหนึ่งแม่นะครับ เลี้ยงลูกในล็อกนะครับ ถ้าจะแบ่งปันสายพันธุ์ก็คือจับจากในล็อกแบ่งให้ เอฟ ซี นะครับ ถ้าปล่อยฝูงติดกิฟจด จดเลขที่กิฟสายพันธุ์วันเดือนปีเกิดวันที่ทำวัคซีนทุกตัวนะครับ ก็คือ ตอบได้ครับพี่ว่ากิฟนี้นะครับ สายพันธุ์อะไรนะครับ เกิดวันที่เท่าไหร่ได้มายังไงนะครับ ไม่ได้ว่าตัวเองดีนะครับ แต่อย่างน้อยตัวเองก็มีความชัดเจนให้กับ เอฟ ซี นะครับ ก็อยากให้ เอฟ ซี ทุกท่านที่มีมุมมองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมือใหม่มือเก่านะครับ ให้ความสำคัญกับทางด้านสายพันธุ์นะครับ ความชัดเจนกับกับลูก ลูกเพาะนะครับ หรือชุดที่เราจะแบ่งปันผสมไปให้กับ เอฟ ซี ท่านอื่นนะครับ อยากให้มันชัดเจนนะครับ เมื่อมันชัดเจนเกิดแนวทางที่ใช่นะครับ อย่างน้อยๆนะครับ เก่งไม่เก่งอีกเรื่องนึงนะครับ แต่สายพันธุ์ชัดเจนแน่นอนนะครับ การจับคู่ผสมหรือจะพัฒนาต่อยอดนะครับ มันจะได้มีความถูกต้องตามแนวทางนะครับ ท่านสังเกตนะครับ ฟาร์มใหญ่ๆนะครับ ที่เป็นระดับประเทศนะครับ เขาให้ความสำคัญด้านนี้ทั้งนั้นนะครับ ผมไม่เอ่ยชื่อนะครับ พม่าก็มี ซุ้มที่เป็นเจ้าตลาดนะครับ หรือไม่ก็เป็นซุ้มที่โด่งดังนะครับ ในประเทศไทยนะครับ เขาก็ให้ความสำคัญทางด้านสายพันธุ์นะครับ แล้ว ซุ้มไหนนะครับ ที่เขามีลูกฟาร์มนะครับ ถ้าลูกฟาร์มไปทำแล้วมีความชัดเจนก็โอเคนะครับ แต่ถ้าลูกฟาร์มทำไม่มีความชัดเจนนะครับ ผลกระทบก็ตกอยู่ที่ เอฟ ซี ที่แบ่งปันไปเหมือนกันนะครับ ก็ทุกซุ้มทุกฟาร์มที่มีลูกฟาร์ม ก็ต้องให้ความสำคัญกับทางลูกฟาร์มนะครับ การส่งมอบนะครับ สายพันธุ์กลับคืนมาสู่ต้นฟาร์มและแบ่งปันกับ เอฟ ซี ก็ต้องมีความชัดเจนพอสมควรนะครับ ผมให้ความสำคัญเรื่องนี้นะครับ ท่านใดที่ อยากจะพัฒนาสายพันธุ์ก็ลองดูนะครับ ว่ามุมมองของผมเนี่ยสามารถใช้งานได้จริงไหม ถ้าไม่ใช่นะครับ ก็ปล่อยผ่านนะครับ แต่ถ้าใช่นะครับ ก็ลองเอาไปเป็นแนวทางดูนะครับ ผมเองพัฒนาแบบนี้จากการลงมือทำเองแบบนี้นะครับ ดีหรือไม่ดีก็แล้วแต่มุมมองของแต่ละท่านนะครับ วันนี้ก็ลากันไปครับ กับ ลูกแท้ลูกเทียมนะครับ ลูกบุญธรรมนะครับ